ดุสิตบุรีก็คือสวรรค์ชั้นดุสิตนะจ๊ะ โอ้สวรรค์ชั้นนี้นี่นะ อายุก็ไม่ยาวเกินไป และก็ไม่น้อยเกินไป จนมีพระอริยเจ้า ที่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ เช่นเป็นพระโสดาบันอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ มีพระบรมโพธิสัตว์ที่ ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เยอะแยะเลยโอ้ แล้วก็มีพระบรมโพธิสัตว์ที่ ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตแต่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ ที่เรียกว่าอนิยตะ เห็นไหม นี่ส่วนเขตทั่วไปก็ต้องมีบารมีในระดับหนึ่งทีเดียว ที่เนื่องด้วย บุญที่ทำในพระพุทธศาสนาเป็นหลัก นี่จ้ะ แล้วก็ มีวงบุญวิเศษที่ตรงนี้สิ พิเศษตรงที่มโนปณิธาน ของทั้งวงนั่นเนาะ ซึ่งมีทั้งเขตนอกเขตในเนี่ย มุ่งที่จะปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ไม่เหลือกันจริงๆเลย แหล่งของ แหล่งผลิต กิเลสอาสวะต่างๆตรงนู้นเนาะ อยู่ตรงเนี้ย กำลังพอดีพอดี ตรงนี้เป็นประดุจเหมือนอารามนะ เพราะว่ามีมหาสมณะเทวบุตร แล้วก็ มีสมณะเทวบุตรแต่ก็ไม่มากนักนะ แล้วก็มีเขตนอกเขตใน เขตนอกก็กองเสบียงอะไรพวกอย่างนั้น ในวงบุญนี้เวลาเข้ามาเกิดนี่เนี่ย ต้องมีเหตุ ไม่ใช่ว่าหมดบุญแล้วลงมาเนี่ย บุญยังมีอยู่ แต่ว่ามีภารกิจ นี่เนาะ ภารกิจอย่างที่ตั้งมโนปณิธานเอาไว้นั่นแหละ เออ ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเนี่ยนะ คือไปค้นดูที่กิเลสอาสวะแหล่งของมันเนี่ย เหตุในเหตุเหตุในเหตุของเหตุเหตุที่จะมาเป็นเหตุเหตุ เอองี้ไง <laughs> ของต้นต้นเหตุนี่ แล้วก็ต้นในต้นของเหตุในเหตุก็ไปเรื่อยๆอย่างงี้ จนกว่าจะไปถึงตรงโน้น นี่นะ
ช่างสง่างามยาม ที่เธอ ก้าวเดิน ทุกอย่างก้าวเดินมุ่งมั่นไปสู่ความฝัน ล้วนปวงเทวา จุติมา จากแดนเทวัน ด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าฟัน ถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้น สำคัญ ยิ่งกว่าสิ่งไหน ลักพบเทวา ลงมา ไม่มีอะไร ทุกยากเพียงใด ไม่หวั่นไหว สร้างบารมี
เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้
ด้วยปณิธาน หานกล้าพร้อมยอมพลี
ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล ภพอันนั้น ปวงมหันต์อันกว้างใหญ่ จะก้าวไป ดังตะวัน ที่ฉายฉาน จะตามติด มหาปูชนียาจารย์ ว่าหมู่มาร มอดมวยมาลายไป จะตามติด มหาปูชนียาจารย์ ว่าหมู่มาร มอดมวยมาลายไป